สวัสดีครับ พบกันอีกครั้งในรายการคลินิกกฎหมายแรงงานอาจารย์แซมครับ คลิปนี้เราจะคุยกันเรื่อง Employment Contract ครับ งานแบบนี้ใช้สัญญาอะไรดีครับ มีเหตุผลครับ เหตุผลว่าทำไมเราต้องมองหาตัวเลือกนะครับ มีอยู่ ห้า ข้อครับ อันแรกก็คือเราต้องดูความเหมาะสมนะครับ ว่าสัญญาจ้างแบบนี้มันเหมาะสมมันตอบโจทย์ธุรกิจหรือไม่ เพราะธุรกิจมันเปลี่ยนแปลงอยู่ตลอดเวลาครับ ลูกค้าเปลี่ยน คู่แข่งเปลี่ยน ธุรกิจก็เปลี่ยน เราต้องอาศัย เราต้องการความยืดหยุ่นในแง่ไหนครับ ความยืดหยุ่นในเชิงของระยะเวลาการจ้าง จ้างนานไหม งานแบบนี้นะครับ จำนวนเท่าไหร่นะครับ แล้วก็ทักษะความรู้ความสามารถเนี่ยมันต้องมีความแตกต่างหลากหลายไหมนะครับ นั่นคือความยืดหยุ่นเพื่ออะไร เพื่อประสิทธิภาพและประสิทธิผลนะครับของธุรกิจนะครับ โดยเฉพาะในเรื่องของจำนวนคนนะฮะ ก็คือรูปแบบการจ้างบางอย่างมันก็ใช้คนได้ไม่จำกัดนะครับ ต้นทุนค่าใช้จ่ายนะครับ อันนี้สำคัญมากที่ผู้ประกอบการหรือธุรกิจให้ความสำคัญนะฮะ เพราะสุดท้ายแล้วธุรกิจยุคใหม่เนี่ยนะครับ จะต้องมี Creative แล้วก็ Innovation นะครับ เพื่อที่จะสร้างสรรค์สิ่งใหม่สินค้าใหม่บริการใหม่ให้ตอบโจทย์ลูกค้าตอบโจทย์ตลาด ดังนั้นบุคลากรเนี่ยมันก็จะต้องมีความเฟรชชี่นะครับ บ่อยครั้งที่เราจำเป็นต้องไปซื้อความรู้ความสามารถก็คือมันสมองจากบุคคลภายนอกมาเป็นช่วงๆ เป็นบางครั้งเป็นเฉพาะกิจ นั่นคือเหตุผลทั้งหมด ห้า ข้อว่าทำไมเราต้องมองหาตัวเลือกนะครับ คราวนี้มีตัวเลือกอะไรบ้างนะครับ สัญญาจ้างนะครับ หรือเอกเทศสัญญาตามประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์ของไทยเนี่ยการจ้างคนมาทำงานเนี่ยนะครับ มีตัวเลือกสัญญาอยู่สี่แบบนะครับ แบบแรกที่เห็นนะครับ จ้างแรงงานอันนี้พวกเราคุ้นเคยกันอยู่นะครับ ธุรกิจส่วนใหญ่ก็จ้างแรงงาน ส่วนอีกสามสัญญาจ้างทำของ จ้างตัวแทนและนายหน้าก็มีใช้อยู่ครับ เพียงแต่ว่ามันจะมีเขาเรียกนะฮะ มีความนิยมนะครับ มีความสำคัญมากยิ่งขึ้นในธุรกิจยุคใหม่นะครับ มาดูกันเป็นคู่ๆนะครับ สัญญาจ้างแรงงานกับจ้างทำของเนี่ยจะมีความคล้ายคลึงกัน เดี๋ยวจะเปรียบเทียบให้เห็นในตารางเลย ให้ดูไฮไลท์ตรงนี้นะครับ บอกก่อนนะครับ ภาษาหรือศัพท์ อันนี้ตัวบทกฎหมายนะครับ สัญญาทั้งสี่อย่างเนี่ยนะฮะ ถ้านับอายุแล้วเนี่ยเป็นกฎหมายที่ออกมาเกือบเกือบหนึ่งร้อยปีแล้วนะครับ สัญญาภาษาคลาสสิกมากผมชอบนะครับ ในฐานะนักกฎหมาย โอเคครับ มาดูตัวเปรียบครับ เปรียบเทียบคู่นี้สัญญาจ้างแรงงานและจ้างทำของนะครับ มาดูภาพรวมก่อนครับ จ้างแรงงานจริงๆแล้วชื่อภาษาอังกฤษก็คือ Hire of Service นะ คำว่า Service เนี่ยมันมีนัยยะเลยเนาะ แล้วก็จ้างทำของใน Hire of Work ก็คือดูผลลัพธ์ดูงานนะครับพูดถึงจ้างทำของนิดนึงครับ ให้เห็นภาพว่าเอ๊ะมันคืองานอะไรเหรอ จ้างฟรีแลนซ์นะครับ จ้างงานอิสระ จ้าง outsource งานพวกนี้นะครับ เราเรียกว่าจ้างทำของ หรืออาจจะเรียกว่าจ้างบริการก็ได้ มันไม่ใช่เพียงแค่สิ่งของสินค้านะครับ มันเป็นบริการด้วย โดยเฉพาะยุคนี้ผมว่าเราเจอทุกวันนะฮะเจอบ่อยมากนะครับน้องๆที่เขามาส่งวัสดุส่งไปรษณีย์นะครับหรือเวลาเราไปช้อปปิ้งที่ห้างใหญ่ๆแล้วเขามาส่งตู้เย็นส่งตู้เตียงฮะสินค้าที่ชิ้นใหญ่ๆพนักงานพวกนี้นะครับ ผมว่าส่วนใหญ่เลยหรือเกือบทั้งหมดด้วยซ้ำไปเขาจ้างด้วยรูปแบบสัญญาจ้างทำของเขาไม่มีเงินเดือนเขาได้อ่าได้ค่าจ้างนะฮะค่าตอบแทนตามชิ้นงานนะครับตามเที่ยวรถที่เขาขับมานะครับรถเขารถของเขารถปิกอัพก็ปิกอัพเขานะครับน้ำมันเขาเติมเองนะครับอะไรนะฮะนั่นแหละครับก็คือค่าใช้จ่ายต่างๆเขาเป็นผู้รับผิดชอบเหมือนเป็นผู้ประกอบการเลยครับโอเคนะฮะนั่นคือตัวเลือกมาดูครับมาดูไฮที่ผมไฮไลท์ไว้ สามสี่ ประเด็นด้านซ้ายจ้างแรงงานครับดูข้อสองเลยครับวัตถุประสงค์จ้างแรงงานเนี่ยเราเน้นเราสนใจเวลาสนใจแรงงานความรู้ความสามารถของเขานะครับจ้างทำของเราสนใจผลสำเร็จคือต้องการงานนั่นแหละดังนั้นอำนาจบังคับบัญชาในข้อสามเนี่ยนายจ้างยังจำเป็นต้องมีอยู่ต้องมีอำนาจบังคับบัญชานะครับส่วนจ้างทำของไม่อะรอผลลัพธ์อย่างเดียวงานมาก็โอเคเพราะค่าจ้างเนี่ยเราจะจ่ายก็ต่อเมื่อนะครับสำหรับลูกจ้างนายจ้างเนี่ย ถ้าเขาทำงานนะครับเราจะมีงานหรือไม่เขาจะมีผลลัพธ์ดีหรือไม่ยังไงยังไงก็ต้องจ่ายตลอดเวลาที่เขาทำงานนะครับส่วนจ้างทำของงานมาเงินไปเน้นที่ผลสำเร็จนะครับจะจ่ายแบบงวดเดียวหรือจ่ายเป็นงวดงวดตามตกลงก็ว่ากันไปนะครับสุดท้ายครับศาลแรงงานนะครับก็คือคดีแรงงานเนี่ยต้องไปที่ศาลแรงงานนะครับส่วน จ้างทำของนะฮะ คู่สัญญามีศักดิ์และสิทธิ์เท่ากันก็ไปเจอกันที่ศาลแพ่งนะครับมีทนายช่วยด้วยนั่นก็คือข้อเปรียบเทียบนะครับลองดูนะครับว่างานไหนนะฮะเหมาะกับอะไรนะครับมาดูอีกนิดนะครับ สัญญาจ้างแรงงานอย่างที่บอกถ้ามีอำนาจบังคับบัญชาก็ยังถือว่าเป็นสัญญาจ้างแรงงานยังไม่สามารถที่จะเลี่ยงได้นะฮะเมื่อมีสัญญาจ้างแรงงานก็ต้องใช้กฎหมายแรงงานมันจะมีความซับซ้อนหน่อยเอามาดูกันครับว่าอำนาจบังคับบัญชาเนี่ยหน้าตามันเป็นยังไงต้องทำงานตามสั่งนะครับทำตามข้อบังคับตามสั่งทำอะไรทำอะไรที่ไหนเมื่อไรยังไงกับใครตามระเบียบตามข้อปฏิบัติต่างๆนะครับถ้าทำผิดก็ผิดวินัยลงโทษได้นะฮะทำผิดไม่ดูไม่ดนอะไรอะไรก็คือผิดวินัยนะครับรายละเอียดอีกนิดครับมีการบันทึกเวลาเข้าออกด้วยนะครับ หยุดก็ต้องลามาสายก็ถือว่าผิดอันนี้แหละครับ เรื่องพวกนี้ที่เป็นสัญญาจ้างแรงงานเพราะมันเป็นอำนาจบังคับบัญชาเลือกเอาดีๆนะครับว่าอยากจะเอาผลลัพธ์หรือจะเอาอำนาจบังคับบัญชา โอเคอ่ะมาดูต่ออีกสองสัญญาครับสรุปสรุปนะครับสัญญาตัวแทนและสัญญานายหน้าเนี่ยนะครับทั้งคู่มีความคล้ายกันเพราะเป็นสัญญาคนกลางนะครับเป็นมีเดียมหรือ middleman ก็แล้วแต่จะเรียกนะครับเป็นสัญญาสามฝ่ายก็คือมีมีคู่สัญญาเป็นตัวแทนตัวการนะครับนายหน้ากับผู้ที่ต้องการนายหน้านะครับแล้วก็มีบุคคลภายนอกนะครับเพราะว่า อ่าจะต้องไปดำเนินการกับคนภายนอกกับลูกค้ากับคู่สัญญาอีกที่หนึ่งนะครับสองอย่างนี้แตกต่างกันตรงนี้ครับสำหรับตัวแทนเนี่ยก็คือไปทำแทนตัวการนะครับตัวการก็จะให้ค่าตอบแทนไปจะทำมากน้อยแค่ไหนทำอะไรก็อยู่ที่เงื่อนไขของสัญญานะครับส่วนนายหน้าสบายครับก็แค่ชี้ช่องแนะนำให้สองคนเขารู้จักกันนะครับเขาไปทำสัญญากันเองเราก็รอรับเงินอาจจะช่วยทำอะไรมากก็แล้วแต่ว่าในรายละเอียดแต่โดยหลักแล้วก็คือแค่แนะนำแค่ชี้ช่องได้และได้ค่าจ้างแล้วนะครับซึ่งทั้งสองสัญญาเนี่ยมันก็จะผสมกันในธุรกิจที่หลากหลายนะครับถ้าฟังเป็นภาษาอังกฤษก็อาจจะคุ้นกว่าเนาะ agent กับโบรกเกอร์อ่านะตัวแทนขายประกันนะฮะตัวแทนอ่าโบรกเกอร์หุ้นนะครับตัวแทนขายบัตรเครดิตขายสินเชื่อบ้านสินเชื่อส่วนบุคคลนะครับช่วงหลังมีเซลล์ขายห้องพักและนะฮะแข่งกับ Agoda เนาะเขาก็จะมีทีมเซลล์อิสระเขาเรียกว่าทีมเซลล์อิสระหรือ Marketing อิสระในธุรกิจ Import Export ก็มีเนาะนะครับโดยรวมแล้วสัญญาตัวแทนนายหน้าเนี่ยก็จะไปบางทีก็เรียกคู่กันเลยนะครับใช้กับงานที่เป็นเรื่องของการนำเสนอนะการเป็นคนกลางนะนะครับต้องการคนกลางเข้ามาช่วยนะครับอันนี้แหละสำคัญโอเคเนาะครับอ่ะทั้งหมดนะครับตัวเลือกสี่แบบก็ลองเลือกเอานะครับว่าสัญญาแบบไหนตอบโจทย์ธุรกิจทำให้เกิดประสิทธิภาพและประสิทธิผลและที่สำคัญก็คือตอบโจทย์คนทำงานด้วยอันนี้อย่าลืมนะครับเขาจะต้องได้ด้วยหาไม่แล้วมันก็จะไม่ได้ผลลัพธ์ที่เราต้องการสุดท้ายครับจบแล้ว คลินิกกฎหมายแรงงานจบเพียงเท่านี้ครับหากท่านมีคำถามหรือข้อสงสัยขอคำปรึกษาได้จากช่องทางต่างๆที่ระบุไว้นี้นะครับสำหรับคลิปนี้ผมขอลาไปก่อนครับสวัสดีครับผม